สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดเชียงใหม่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบสองนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์คณะวิศวกรรมศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรคณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์และวิทยาลัยเทคโนโลยีและสหวิทยาการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสอง คน และพระราชทานเกียรติเหรียญเกียรตินิยมแก่ผู้สำเร็จการศึกษาที่มีผลการเรียนดีเด่นจำนวน สิบเอ็ด คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าบัณฑิตทั้งหลายได้รับความสำเร็จในการศึกษาแล้วเมื่อออกไปประกอบอาชีพการงานย่อมปรารถนาความสำเร็จเช่นเดียวกัน การที่จะได้รับความสำเร็จในอาชีพการงานนั้นต้องอาศัยปัจจัยสำคัญประการหนึ่งคือการกำหนดเป้าหมายในการทำงานให้เหมาะสมไม่ตั้งเป้าหมายที่สูงหรือต่ำกว่าศักยภาพที่แท้จริงทั้งนี้เพราะการตั้งเป้าหมายในการทำงานที่เกินความรู้ความสามารถและความถนัดไปมากอาจทำให้คนเราเกิดความเหนื่อยหน่ายท้อแท้จนล้มเลิกไปเสียกลางคันไม่อาจทำงานให้บรรลุถึงความสำเร็จได้ ส่วนการตั้งเป้าหมายที่ต่ำเกินไปก็อาจทำให้นิ่งนอนใจและประมาทจนไม่สามารถทำงานให้ประสบความสำเร็จที่สูงขึ้นได้เท่าที่ควรจะเป็น แต่ละคนจึงต้องพิจารณาสำรวจตนเองตามเป็นจริงและตั้งเป้าหมายให้พอเหมาะพอดีกับศักยภาพและพื้นฐานที่มีอยู่ จากนั้นก็กำหนดวิธีการและขั้นตอนการปฏิบัติเพื่อให้บรรลุเป้าหมายแล้วลงมือปฏิบัติให้ตลอดต่อเนื่องด้วยความอุตสาหะอดทนเมื่อประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้จริงแล้วแต่ละคนก็จะมีศักยภาพสูงขึ้นจนสามารถตั้งเป้าหมายที่สูงขึ้นได้ตามลำดับ จึงขอให้บัณฑิตนำสิ่งที่พูดนี้ไปพิจารณาปรับใช้เพื่อประโยชน์ในการทำงานสร้างสรรค์ความสำเร็จต่อไป เวลา สิบสองนาฬิกาห้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนเทพศิรินทร์เชียงใหม่อำเภอสันป่าตองทรงเปิดพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีในรัชกาลที่สี่ซึ่งคณะกรรมการสถานศึกษาร่วมกับนักเรียนเก่าและชมรมนักเรียนเก่าเทพศิรินทร์ภาคเหนือสร้างขึ้นเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษาพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและในโอกาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีบรมราชินีธิยานุสรณ์ วันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีรวมถึงแสดงความจงรักภักดีและเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยพระราชานุสาวรีย์เป็นแบบเต็มองค์ฉลองพระองค์ตามแบบโบราณขัตติยราชนารีประกอบเครื่องราชอิสริยยศตามแบบของโรงเรียนเทพศิรินทร์กรุงเทพมหานคร โดยหม่อมเจ้าภีเสด็จรัชนีทรงเป็นประธานในพิธีเททองและทรงวางศิลาฤกษ์พระราชานุสาวรีย์ภายหลังหม่อมเจ้าอุทัยกัญญาภานุพันธ์เสด็จมาทรงประกอบพิธีอัญเชิญขึ้นประดิษฐานณโรงเรียนเทพศิรินทร์เชียงใหม่เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปัจจุบันได้ดำเนินการตกแต่งบริเวณโดยรอบอย่างสวยงามและเสร็จสมบูรณ์ซึ่งในอนาคตจะเป็นที่ถวายราชสักการะของครูนักเรียนและศิษย์เก่าเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและเชิดชูพระเกียรติคุณ โรงเรียนเทพศิรินทร์เชียงใหม่ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เดิมชื่อโรงเรียนน้ำบ่อหลวงวิทยาคม เปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โดยใช้พื้นที่ธรณีสงฆ์ หกสิบห้า ไร่ของวัดน้ำบ่อหลวง ต่อมาเข้าเป็นเครือข่ายโรงเรียนเทพศิรินทร์ภายหลังสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีส่งรับเข้าโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการมีนักเรียน ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คนโดยรับนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์และต่างจังหวัดมารับการศึกษาภายใต้โครงการนักเรียนบ้านไกลพร้อมกับดูแลทั้งที่พักและอาหาร ด้านการบริหารจัดการน้ำโรงเรียนขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรเนื่องจากสระเก็บน้ำเดิมมีความจุเพียง สองพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรจึงมีพระราชดำริให้กรมชลประทานพิจารณาจัดหาน้ำโดยก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำในคลองส่งน้ำสายใหญ่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แตงพร้อมปรับปรุงสระเก็บน้ำเดิมให้มีความจุเพิ่มเป็น สองหมื่นสี่พัน ลูกบาศก์เมตรและก่อสร้างหอถังสูงพร้อมระบบกระจายน้ำสำหรับดำเนินกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนให้เพียงพอตลอดทั้งปี ด้านการจัดการเรียนการสอนตามพระราชดำริจัดโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการส่งเสริมการสอนแบบ Active Learning บูรณาการทุกรายวิชาเพื่อส่งเสริมศักยภาพเป็นรายบุคคลจัดแข่งขันทักษะวิชาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆได้รับรางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมระดับภูมิภาคและรางวัลยอดเยี่ยมสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพทั้งยังปลูกฝังการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยเป็นแหล่งรวบรวมตัวอย่างข้อมูลพันไม้และเก็บรักษาเพื่อประโยชน์ทางการศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่นและเผยแพร่สู่ภายนอกได้รับพระราชทานป้ายสนองพระราชดำริโครงการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ด้านสุขภาพส่งเสริมความถนัดด้านกีฬาโดยเฉพาะกีฬาฟุตบอลจนสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในวันคล้ายวันเกิดคุณพุ่มเจนเซ่น เวลา สิบนาฬิกาหกนาทีวันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในวันคล้ายวันเกิดคุณพุ่มเจนเซ่นโดยมีท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นโดยเสด็จด้วย ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรสพระประธานประจำพระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ดและพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจากนั้นทรงกล่าวคำถวายสังฆทานและทรงประเคนภัตตาหารถวายแด่พระสงฆ์สิบรูป คุณพุ่มเจนเซ่นเกิดเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ที่สหรัฐอเมริกา หลังจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายได้กลับมาศึกษาต่อที่ประเทศไทยในโปรแกรมพิเศษที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และเข้าศึกษาต่อที่คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีความสามารถพิเศษในการคำนวณปฏิทินตัวเลขได้อย่างแม่นยำและมีความสนใจด้านกีฬาเช่นว่ายน้ำและเจ็ตสกีนอกจากนี้ยังดำรงตำแหน่งว่าที่นายหมวดตรีกองอาสารักษาดินแดนและเป็นตำรวจม้าสังกัดกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ จากนั้นเสด็จไปยังอนุสาวรีย์เจ้าจอมมารดาอ่วมภายในสุสานหลวงทรงวางพวงมาลัยที่อัฐิคุณพุ่มซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จากเหตุการณ์ธรณีพิบัติสึนามิสิริอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี หลังจากนั้นทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงจัดตั้งมูลนิธิคุณพุ่มขึ้นเพื่อสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนให้เป็นคนเก่งดีมีคุณธรรมและดำเนินกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์
ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสและจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่และประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ที่โรงพยาบาลสุไหงโกลกอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่พันตำรวจโทวสันต์พันโพธร้อยตำรวจเอกสถาบันสุวรรณการร้อยตำรวจโททัศนัยตรุรจิตสิบตำรวจเอกตายุคินเบนโซมะ สิบตำรวจเอกอานัทเชียงตุง สิบตำรวจโทพานุวัฒน์ชมพูนุช สิบตำรวจตรีธนพลชูชื่น สิบตำรวจตรีอนิรุทธเจดอเสาะ สิบตำรวจตรีสุประชัยตันติพนาทิพย์ ดาบตำรวจตรียุทธภูมิสมานวงศ์ นางประทุมนักทอง และนายวินัยหนูสวัสดิ์ เจ้าหน้าที่ตำรวจและประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดภายในสวนยางพาราและถนนสายชนบทบ้านโคโกหมู่ที่สอง อำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาส่งพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่จ่าสิบเอกวีนัทประดิษฐ์ธรรมซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกัน ซึ่งการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้อย่างความปลื้มปิติแก่จ่าสิบเอกวีนัทและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ นอกจากนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนิพันธ์บุญหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ครอบครัวของจ่าสิบเอกสมชายแดงเงินที่เสียชีวิตณบ้านเลขที่สิบหมู่ที่สามตำบลไม้แก่นอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีอย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของจ่าสิบเอกสมชายอย่างหาที่สุดมิได้
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญถุงยังชีพพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้นายวัลลภยุติธรรมดำรงรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญถุงยังชีพพระราชทานไปมอบแก่นายวีรชัยนาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหน่วยงานราชการและผู้แทนเพื่อนำไปแจกจ่ายให้ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอเสนาและอำเภอผักไห่จำนวน เก้าร้อยสิบแปด ชุดโดยส่งห่วงใยราษฎรให้ได้รับความช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นทั้งนี้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเกิดอุทกภัยเนื่องจากเขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำเพิ่มขึ้นทำให้เกิดน้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมใต้ถุนบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายในพื้นที่อำเภอเสนาอำเภอผักไห่และอำเภอบางบาน โอกาสนี้ได้ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจพร้อมมอบถุงยังชีพและกระเป๋ายาพระราชทานแก่ผู้ประสบอุทกภัยในเขตเทศบาลตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาสองครัวเรือนประกอบด้วยครอบครัวนางสำรวยแต่งทรงซึ่งปัจจุบันบ้านมีสภาพทรุดโทรมและน้ำได้ไหลเข้าท่วมพื้นที่บ้านชั้นหนึ่งส่วนครอบครัวนายฉลวยคงสาหร่ายน้ำได้ไหลเข้าท่วมทางเดินเข้าบ้านทำให้สัญจรลำบากโดยอำเภอเสนามีระดับน้ำท่วมสูงประมาณ สี่สิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรประชาชนได้รับผลกระทบ เจ็ดร้อยเอ็ด ครัวเรือน สามสิบ หมู่บ้าน หก ตำบล สอง ชุมชนได้แก่ตำบลหัวเวียง ตำบลบ้านกระทุ่ม ตำบลบ้านโพ ตำบลบ้านแพน ตำบลรางจระเข้ และตำบลเสนาปัจจุบันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้เร่งให้ความช่วยเหลือโดยได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำและมอบถุงยังชีพให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยแล้ว